ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 1 มิถุนายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย ท่านผู้ชมเราก็ไปชมกันใบนี้ก็ ท่านขอนแก่น เบ่ง แนวทางตัวเดียว10 หน่วย10 หน่วยล่าง10 หน่วยล่างนะสอนอล่าง เบ่งปัน1เบ่งปัน1ตัวเดียวนะท่านผู้ชม อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน1ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเพนเพน เพนเพนแบ่งปันแนวทาง จับคู่2ตัว อดีตผ่าน06 87แนวทางใหม่นี้ครับ04จับคู่04 24 02 92 เพนเพน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ก็แบ่งปันพิชา แบ่งปันแนวทางชนเด่นล่างนะ8410 8410นะ4ตัว4ตัวนะอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8410ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางตาราง 7321 732 712 321 317 71 72 73 31 32 12ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้ Wut เบ่งปานแนวทาน เด่นล่าง9ตัวเดียวรอง58แบ่งปันคู่9851 9495การ8591นะท่านผู้ชม Wut เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยจุ๋มจัดให้ แบ่งปัน8กับ3 6 3 2 5 2 8 6 5 8 3 9 8 3 2 6 3 0 3 5 8 0 3 8 7 3ก็ขอบคุณแนวทาง จุ๋มจัดให้ ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ย X เศษฐา เบ่งปัน83 86 82 36 32 26 2 6 8 8 8 3ท่านผู้ชม X เศษฐาเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้นูน ก็แบ่งปันแนวทาง2ตัว แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน94 97 98 24 27 28การ9590นะนูน2ตัวล่างเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ชุด2ตัวใต้แบ่งปัน95 99 90 0 4 4 4 5 4 1 7 7 7ท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็น กำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย3ตัวคน6ประตูท่านนี้ก็เบ่งปัน3 3 4 2 3 4 8 3 4 3 3 7 2 3 7 8 3 7 3 4 7 2 4 7 8 4 7 3 4 8 2 4 8 8 4 8ท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลยนะข้อมูลแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้แบ่งปันแนวทาง562 662 450 50 51 52 62 22 54นะ ท่านนี้ก็แบ่งปันหลายชุด ลองวันที่29นะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมเด่นนอลอเด่นหน่วยล่าง ก็แบ่งปัน9123มอนมอน9123แบ่งปัน4ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหนุ่มตาคลี หนุ่มตาคลีแบ่งปันวิ่ง8ตัวเดียวชุด3ตัวคูณ6ประตู028 882 868 88 88 98 852 875 897ท่านผู้ชม หนุ่มตาคลีต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย10ล่าง2สูตรชูนสูตรที่1และก็สูตรที่2ชูนนะ0 3 6 0 3 6นะท่านผู้ชมนะ แบ่งปันชูน3ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโน ก็แบ่งปัน อดีตที่แล้ว ในทานบน903 309นะท่านผู้ชม309ก็ผ่านครบนะท่านผู้ชมนะ แนวทางใหม่นี่ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว 01 46 78 014678 นะ นาคิโน เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้สูตร2ตัวล่างอดีตที่ผ่านมาก็ผ่านท่านผู้ชมนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน94นะ94แบ่งปันคู่เดียว94ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยประกอบเนาะวิ่ง6กับ7ชุด6 2 6 3 7 6 8 4 7 7 8 7 9คู่2ตัว6 2 6 3 6 7 6 8 7 4 7 7 7 8 7 9ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม